Salmon Podcast มันสดอร่อย
สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะจะเป็น อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ไม่มีดาวย้ายนะคะพิมก็เลยจะมาคุยเรื่องอื่นๆแล้วเรื่องที่พิมแบบว่าอยากจะคุยในสัปดาห์นี้นะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขค่ะเมื่อประมาณหนึ่ง สองหรือสามสัปดาห์ก่อนประมาณนี้นะคะจากวันที่อัดพิมพ์ไปหาหมอดูมาคนนึงนะคะซึ่งเป็นอาจารย์ที่แบบว่าพิมพ์เคยเจอเมื่อประมาณสิบปีก่อนไหมตอนพิมพ์จบมหกแล้วก็แบบย้ายมาเรียนที่กรุงเทพแล้วพิมพ์เคยไปเปลี่ยนนามสกุลกับเขาคือปกติอ่ะคนเราอ่ะมันจะไปโฟกัสเรื่องการเปลี่ยนชื่อถูกไหมแล้วก็เอาตัวอักษรนั้นมาถอดรหัสเป็นตัวเลขถ้าเลขดีอ่ะมันก็จะโอเคแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแค่ชื่ออ่ะมันยังไม่พอนะทุกคนมันคือต้องรวมกับนามสกุลด้วยอ่ะแล้วก็พอรวมออกมาแล้วชื่อก็ต้องเลขดีนามสกุลต้องเลขดีแล้วก็บวกออกมาก็ต้องเป็นเลขดีอ่ะแล้วเหลือเลขตัวเดียวก็ยังคงต้องเป็นเลขดีทุกคนเข้าใจไหมว่าทำไมแบบการเปลี่ยนชื่อนามสกุลมันถึงแพงอะไรเงี้ยเราก็ไปเจอมาว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าชื่อดีแต่นามสกุลไม่ดีผลรวมไม่ดีอ่ะมันก็ออกมาไม่ดีอยู่ดีหลายคนที่ไปกับพิมพ์ในวันนั้นนะนะก็เฮ้ยเปลี่ยนนามสกุลไม่ได้เพราะเป็นนามสกุลที่เขาห้ามเปลี่ยนอะไรประมาณนั้นก็จะเจอเรื่องนี้เนาะวันนี้พิมพ์แบบไม่ได้มาเมาท์มอยเรื่องการเปลี่ยนชื่อนะแต่ว่าเล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยไปดูดวงมาแล้วตัวเลขกว่าจะได้มาเป็นเลขเนี้ยมันโหลำบากมากเลยนะคะและวันนี้นะคะพิมพ์จะมาคุยเรื่องตัวเลขค่ะเวลาพูดถึงตัวเลขเนี่ยนอกจากเปลี่ยนชื่อแล้วอะเนาะก็จะเป็นเรื่องเบอร์โทรศัพท์เอ่ยอะไรเอ่ยประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีหลายสกูด้วยกันว่าเฮ้ยเราจะนับแบบศูนย์ แปด สองอันนี้ไหมหรือว่าจะไม่นับนะคะหรือว่าเอาเฉพาะตัวเลขตรงกลางบวกกันเหลือเลขตัวเดียวดีไหมหรือว่าจะเป็นเลขที่คู่กันติดกันก็ต้องแบบว่ามาดูดวงอะไรอย่างนี้นะคะหลายคนก็จะแบบว่าเอ้ยไปเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เพื่อให้ได้เบอร์มงคลเหมาะกับอาชีพที่เราทำอยู่อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าในฐานะหมอดูนะในชีวิตประจำวันของพิมพ์เนี่ยพิมพ์แบบว่า beyond ไปกว่านั้นก็คือเวลาพิมพ์ไปกดบัตรอะไรก็ตามนะคะที่จะต้องรอคิวอ่ะพิมพ์ก็ชอบเอาตัวเลขในบัตรคิวอ่ะมาดูแล้วก็บวกกันจนเหลือเลขสุดท้ายแล้วก็ทำนายว่าเฮ้ยดวงแต่ละวันในวันนั้นนะมันเป็นยังไงเป็น feel แบบเสี่ยงเซียมซีหรือแม้กระทั่งเรียก Grab ใช่ไหมพอเรียกได้ปุ๊บก็ดูว่าเฮ้ยเลขของรถอ่ะมันเป็นเลขอะไรบวกกันได้อะไรนะคะเวลาได้เลขหนึ่งสามนะพิมพ์จะเซ็งมากเลยพิมพ์บอกเฮ้ยวันนี้จะเกิดอุบัติเหตุจะเกิดอะไรอีกวะเพราะทุกคนมันแม่นมากสมมติว่าพิมพ์จับได้เลขที่มันเกี่ยวกับการสื่อสารอย่างเงี้ยวันนั้นก็จะมีการเดินทางการแบบเดินออกไปข้างนอกมีการสื่อสารมีคนโทรเข้ามาทั้งๆที่ปกติเบอร์โทรศัพท์พิมพ์เป็นเบอร์ที่แบบไม่มีคนโทรเข้าเลยทุกคนอะไรประมาณนั้นนะคะคือมันแม่นมากพิมพ์ก็เลยเฮ้ยอยากจะเอามาแชร์ให้ฟังแล้วแบบว่าใครอยากจะลองทำกิจกรรมนี้กับตัวเองนะคะแบบอุ๊ยไปกดบัตรแล้วก็แบบเอามานั่งบวกกันอ่ะก็จะได้รู้ว่าเลขอะไรมันแทนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะแล้วเดี๋ยวเอามาบวกกันเพื่อความสนุกสนานในชีวิตแล้วได้ดูดวงอะไรที่มันเป็นมิติที่มากกว่าจับไพ่อ่ะเอ้ยอะไรเล็กๆมันก็เอามาดูดวงได้นะคะทีนี้เวลาเราจะเอามาพิจารณาเรื่องตัวเลขนะเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเลขนั้นมาจากไหน จริงๆในไทยถ้าดังๆเลยมันก็จะมีเลขที่มาจากโหราศาสตร์ไทยเลยอ่ะเอ้ยพิมพ์ก็ใช้เลขนั้นนะแล้วก็จะมีเรื่องเอ้ยเลขศาสตร์ของจีนซึ่งของจีนเนี่ยจะไม่เหมือนกับของไทยค่ะทุกคนของจีนเนี่ยเขาจะอ้างอิงตามการมีคำพ้องเสียงกับอะไรที่มันเป็นมงคลไหมอะไรรูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยสมมติว่ามันพ้องเสียงกับคำที่เป็นมงคลน่ะตัวเลขเนี่ยก็จะมงคลเช่นเลขสี่เนี่ยไม่มงคลในทางจีนเพราะว่ามันออกเสียงคล้ายคำว่าสีที่แปลว่าตายใช่ไหมแต่ว่าเลขสี่ในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยมันแปลว่าการพูดการสื่อสารการเจรจาแบบโฟลว์อะไรที่มันโอเคอ่ะมันจะอยู่ที่เลขสี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้สักอันนึงอ่ะเราจะต้องเลือกใช้นะแล้วการเลือกใช้อ่ะมันจะต้องพ้องจองกับพื้นถิ่นนั้นด้วย perception ของคนพื้นถิ่นในประเทศนั้นอ่ะคิดยังไงต่อเลขตัวเนี้ยมันก็จะต้องใช้เลขนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพิมพ์ไปใช้เลขสี่ในประเทศจีนเนี่ยก็อาจจะไม่ดีทุกคนนึกออกไหมอันนี้ก็เป็นศาสตร์ของจีนไปนะคะทีนี้มันก็จะมีอีกเลขนึงค่ะก็คือเลขไคโลนะคะเป็น numerology ของฝรั่งซึ่งแบบว่ามันเป็นคนละสกูของไทยนะคือเขาใช้กันทั่วโลกแหละยกเว้นจีนนะคะแล้วก็ยกเว้นไทยอะไรประมาณนี้ซึ่งเลขไคโลเนี่ยก็จะคิดค้นโดยคุณไคโลนะคะชื่อจริงเขาคือคุณวิลเลียมจอห์นวอร์เนอร์เนาะคุณไคโลเนี่ยเขาจะชำนาญอยู่สามอย่างด้วยกันนะคะก็คือเรื่องลายมือโหราศาสตร์แล้วก็ตัวเลขนะคะคือเขาอะทำนายแม่นมากนะทำนายว่านายพลคนนึงจะตายตอนอายุเท่านี้จากทางน้ำเนี่ยแล้วทำนายล่วงหน้าไว้แบบยี่สิบสองปีอะแล้วก็เป็นไปตามที่เขาอะพูดเอาไว้เลยนะคะเพราะช่วงนั้นเหมือนตรงกับจังหวะจะต้องล่องเรือไปแล้วก็สัมพันธ์กับการรบอะไรสักอย่างหรือการเดินทางนี่แหละแล้วก็เรือก็ล่มนะคะในปีนั้นจริงๆเนี่ยพี่มองว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าคุณไคโลเนี่ยเป็นคนที่ดูห่างไกลกับชีวิตเราเหลือเกินเนาะแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะการเอาตัวเลขนะคะของวันเดือนปีเกิดของเรามาบวกกันจนเหลือเลขสุดท้ายนั่นก็คือเป็นศาสตร์ของคุณไคโลนะทุกคนพอเหลือเลขอะไรอ่ะเราก็จะไปดูว่าเฮ้ยแต่ละตัวเลขอ่ะเขานิยามกันไว้ยังไงซึ่งของเขาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับของไทยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพิมก็ไม่ได้มาเทียบสามสคูหรอกเพราะว่าแบบว่าความรู้พิมอาจจะไม่พอในแบบว่าด้านโหราศาสตร์จีนหรือว่าไคโลเนี่ยพิมก็ไม่ได้ชำนาญนะคะพอจะรู้มาบ้างว่าแบบเลขอะไรแทนอะไรแต่ว่าไม่ได้ชำนาญในลักษณะนั้นพิมจะมาพูดเรื่องตัวเลขที่เป็นสคูของไทยซึ่งเรื่องราวที่พิมเอามาพูดเนี่ยมันจะมาจากหนังสืออาถรรพ์พยากรณ์ของคุณภูหลวงนะคะซึ่งเขามีคติความเชื่อว่าตัวเลขอ่ะมันมีอำนาจในตัวเองนะคะคือ final แล้วอ่ะตัวเลขอ่ะมันคือทุกอย่างอะไรประมาณเนี้ยคือทุกตัวอักษรมันก็ตีออกมาเป็นตัวเลขได้อะไรประมาณนั้นนะคะแม้กระทั่งดวงพิชัยสงครามที่เราทำทำกันเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเลขเอามาเรียงกันเป็นลำดับประมาณนี้หรือแม้กระทั่งถ้าสมมติว่าใครเคยเห็นพวกเป็น seal เป็น planetary seal นะคะของโซโลมอนเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเลขนะคะแบบเรียงเรียงกันทุกแถวเนี่ยบวกกันนะคะได้แบบเลขตัวเดียวกันหมดเลยอะไรเงี้ยคล้ายๆโซโดกุอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะว่าตัวเลขแต่ละตัวเลขเนี่ยมีอำนาจหรือว่าแทนเรื่องราวอะไรต่างๆได้บ้างนะคะในชีวิตของเรานะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนั้นเนี่ยก็ไปฟังโฆษณาจากสถานีกันก่อนค่ะ โอเคค่ะเราจะมาเข้าเรื่องว่าตัวเลขแต่ละตัวเลขเนี่ยมันแทนดาวอะไรแล้วก็แทนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะเคสเวลาดูอ่ะเราก็จะดูเอาดาวมาจับคู่กันใช่ไหมหรือว่าบวกจนเหลือเลขสุดท้ายอ่ะแล้วก็พอได้เลขนี้ปุ๊บอ่ะแล้วเราก็จะมาเปรียบเทียบกันนะคะว่ามันมีเลขอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเลขที่มันสำคัญสำคัญอ่ะก็คือแบบว่ามันจะมีศูนย์ถึงเก้าเนาะคือเขาว่าบอกว่าเฮ้ยเลขที่มันสำคัญเพราะว่าแบบเรามีสิบนิ้วมันก็คือเลขสิบอะไรเงี้ยเป็นเลขฐานสิบอะไรอย่างงี้นะคะของไทยเราจะใช้ศูนย์ถึงเก้าก็เริ่มกันที่ตัวเลขแรกนะคะก็คือเลขศูนย์เลยเลขศูนย์เนี่ยก็คือดาวมฤตยูค่ะคือไม่มีใครบวกกันได้เลขศูนย์อยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันมักจะไปชอบจับคู่กับอย่างอื่นซะมากกว่าเช่นยี่สิบแล้วสุดท้ายมาบวกกันได้สองอะไรประมาณนี้เลขศูนย์เนี่ยจะแทนความประหลาดเช่นแบบว่าเฮ้ยเป็นวิทยาศาสตร์ไปเลยหรือว่าเป็นไสยศาสตร์ไปเลยเป็นสิ่งลี้ลับเป็นอะไรที่ดูแบบ untitled case นะคะก็เลขศูนย์เนี่ยแหละจะเป็นองค์ประกอบของเรื่องราวนั้นๆมันเหมือนแบบว่าไปสั่นคลอนหรือว่าไปทำให้สิ่งนั้นๆนะมันเหมือนกดอันติมากขึ้นกว่าเดิมแล้วมีความประหลาดความเพี้ยนหรืออะไรมากขึ้นกว่าเดิมนะคะคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เอ่ยหมอดูเอ่ยอะไรเงี้ยก็จะมีดาวพวกนี้อยู่ในดวงนะแล้วก็อาจจะมีแบบอยู่ในเบอร์โทรศัพท์หรือว่าอะไรลักษณะเนี้ยค่อนข้างเยอะนะคะหรือว่ามีความสำคัญกับเขาเขาไม่เคยหนีเลขตัวนี้ได้เลยอะไรเงี้ยอย่างตัวพิมพ์เองก็จะมีเลขหนีไม่เคยได้เลยเหมือนกันซื้อบ้านหลังใหม่นะคะก็บ้านเลขที่คล้ายๆกับบ้านหลังเดิมที่มีเซตตัวเลขคล้ายๆกันอะไรแบบนี้นะคะก็เลขศูนย์จะประมาณนี้ต่อมาค่ะเลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งจะเป็นตัวแทนของดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ก็คือดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาลคิดแบบนี้ก็ได้นะคะเนี่ยเขาก็จะแทนด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ความเย่อหยิ่งความเป็นหัวหน้าความเป็นบอสอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีความแบบชายเป็นใหญ่นิดนึงดวงอาทิตย์เนี่ยเขาจะแทนเพศชายความเป็นพ่อหรือว่าสามีหรืออะไรที่มันเหมือนพ่อลักษณะแบบนั้นนะคะคนที่มีคนนับหน้าถือตาแล้วก็พวกอาชีพที่เป็นข้าราชการแบบว่าใน mindset ของคนสมัยก่อนนะก็จะเป็นเลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าถ้าใช้เนี่ยมันจะมีความตัวคนเดียวเหมือนกันนะว่าฉันยืนโดดเด่นท้าทายแต่ว่าคนข้างๆไม่ค่อยอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะเป็นดาวที่เย่อหยิ่งประมาณนึงถ้าบวกกันสุดท้ายได้เลขหนึ่งเนี่ยคนชอบชอบเลยนะแบบว่าโอ๊ยคนนี้แบบดูมีเกียรติมีแบบว่าออร่าอะไรอย่างเงี้ยนะคำว่าเกียรติที่ว่าเนี่ยเป็นเกียรติแบบที่คนสมัยก่อนคิดกันนั้นเป็น mindset ของเขาแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ชอบก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยคนนี้หยิ่งจังเลยถือตัวจังเลยนะคะต่อมาค่ะเลขสองนะคะเลขสองคือดวงจันทร์ดวงจันทร์เนี่ยก็คือเป็นน้ำขึ้นน้ำลงความไม่แน่นอนความอ่อนหวานอะไรเงี้ยในความคิดของคนสมัยก่อนก็จะแทนดวงจันทร์นะคะเป็นผู้หญิงหรือว่าคุณแม่เขามองว่าเฮ้ยผู้หญิงจะต้องอ่อนหวานอันนี้เราต้องพูดกันก่อนนะว่าเราแทนความคิดแบบคนสมัยก่อนนะคะเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยดวงจันทร์อาจจะแทนแบบการเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนนะคะ กวีอะไรที่เกี่ยวกับจินตนาการบ่อน้ำการเดินทางนะคะอะไรที่มันหวานหวานแบบว่าเพื่อนสักคนนึงที่นิสัยจริตหวานหวานมากทำอาหารเป็นอะไรเงี้ยดาวจันทร์นะคะก็จะเป็นตัวแทนของคนลักษณะแบบนั้นหรือว่าเรื่องราวแบบนั้นต่อมาค่ะดาวอังคารนะคะเลขสามเวลาพูดถึงดาวอังคารเนี่ยเรามาคือสงครามอ่ะก็คือแบบเทพเจ้าแห่งสงครามเราคิดแบบนั้นเลยนะคะแต่ว่าเราก็จะปีกย่อยออกมาหน่อยว่าเฮ้ยมันจะเป็นดาวแฮกนะที่จะทำให้เราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะเราจะทำงานอะไรก็จะต้องเหน็ดเหนื่อยเป็นพิเศษจะต้องออกเดินทางออกไปข้างนอกจะต้องไม่อยู่กับที่เป็นดาวแห่งการ active รุนแรงนะคะแล้วยังพูดถึงของมีคมชายวัยกลางคนเอ่ยแล้วก็ผู้อุบัติเหตุหรือว่าตำรวจคนที่ทำงานแนวแนวนี้นะคะก็จะเป็นดาวอังคารเช่นเดียวกันนะคะถ้ามีดาวอังคารในตัวเลขเช่นในชื่อของเรานะคะแล้วก็ในเบอร์โทรศัพท์ของเราเยอะเลขสามเนี่ยก็จะทำให้เราเป็นคนอารมณ์รุนแรงนิดนึงหัวร้อนง่ายลักษณะแบบนี้นะคะต่อมานะคะเลขสี่ค่ะเลขสี่คือดาวพุธนะคะดาวพุธเนี่ยจะแทนการเจรจาสื่อสารที่เกี่ยวกับการคมนาคมการเขียนหนังสือนักคิดความเรรวนไม่แน่นอนอันนี้ได้มาจากดาวพุธเนี่ยมันเดินวิปริตบ่อยนะคะเอ่อแพทย์บางประเภทเกี่ยวกับสอบถามคนไข้อะไรลักษณะนี้นะคะก็จะเป็นดาวพุธเช่นเดียวกันดาวพุธเนี่ยพิมมองว่าเป็นดาวที่เกี่ยวกับการคมนาคมการเดินทางระยะสั้นๆอะไรลักษณะนั้นด้วยนะหรือว่าคนที่ทำงานในลักษณะแบบการบินเป็นแอร์โฮสเตสเอ่ยบุรุษไปรษณีย์ก็อยู่ใน category นี้ทั้งหมดนะคะอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์เนี่ยก็มีดาวพุธผสมได้เช่นเดียวกันค่ะต่อมาค่ะเลขห้านะคะเลขห้าเนี่ยจะแทนด้วยดาวพฤหัสนะคะดาวพฤหัสเนี่ยเขาจะมักพูดถึงการเป็นผู้ใหญ่คำว่าผู้ใหญ่คือพ่อแม่หรือว่าใครก็ได้ที่เราเคารพนับถือนะคะครูบาอาจารย์นะคะอาชีพลักษณะแบบนี้ผู้ทรงศีลนะคะนักปราชญ์ผู้มีอายุอะไรที่เกี่ยวกับระบบการศึกษาหรือว่าศาสนาจะถูกแทนด้วยดาวพฤหัสหมดเลยคนที่มีความเป็นอนุรักษ์นิยมหน่อยๆก็จะมีเลขห้าค่อนข้างเยอะหรือมีดาวพฤหัสเนี่ยเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันหรือว่าถ้าผู้ใหญ่อะเข้ามามีอิทธิพลในชีวิตของเขาเยอะดาวเลขห้าก็จะมีอิทธิพลต่อเขาหรือว่าไปอยู่ในชีวิตประจำวันเขาเยอะเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาค่ะเลขหกนะคะคือดาวศุกร์ค่ะดาวศุกร์เนี่ยพอได้ยินใช่ไหมวีนัสก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความงามแล้วก็ความรักนะคะอะไรที่เกี่ยวกับกิเลสการเงินธุรกิจบันเทิงศิลปะคนหนุ่มสาวนิยายรักโรแมนติกเนาะก็จะเป็นดาวศุกร์ได้เช่นเดียวกันนะคะความลุ่มหลงมัวเมาทั้งหมดก็มาอยู่ในนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะอยู่ใน category กิเลสอะอยู่ในนี้นะคะถ้าบวกกันได้เลขหกเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเราเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่มีความสวยงามวันนี้เราอาจจะไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันเกี่ยวกับศิลปะความงามแล้วก็เจอคนใหม่ๆหน้าตาดีมีโชคลาภได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นเลขหกต่อมาค่ะเลขเจ็ดเลขเจ็ดเป็นเลขไม่ดีนะทุกคน มันเหมือนแบบว่าชีวิตไปนั่งใต้คานเลยอะเลขเจ็ดอะประมาณว่าจะต้องรับภาระหนักกว่าเดิมนะคะจะความเครียดเกิดขึ้นในวันนั้นแต่ว่าความเครียดเนี่ยมันจะมาพร้อมกับอะไรที่มันเกี่ยวกับความมั่นคงในระยะยาวอะมันเป็นดาวที่พูดถึงอุ๊ยคิดมากแบบคนแก่อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ยังพูดถึงสถานที่ที่มันไม่ค่อยได้สวยงามนักสลงสลัมหรือว่าอะไรที่มันเป็นสถานที่ร้างที่มันผุพังแล้วนะคะเลขเจ็ดก็จะเป็นตัวแทนอันนั้นนะคะถ้าวันนั้นเนี่ยเราไปเจออะไรที่มันเกี่ยวกับเลขเจ็ดค่อนข้างเยอะเราก็จะต้องไปเกี่ยวข้องกับคนมีอายุได้รับภาระเยอะนะคะต้องไปคิดอะไรที่เกี่ยวกับเก่าๆหรือว่าเกิดความเศร้าได้หรือว่าเลขเจ็ดมาอยู่ในเบอร์โทรศัพท์บวกกันได้เลขเจ็ดเอยเนี่ยก็เป็นผลรวมที่เฮ้ยเราจะต้องรับภาระแบบรับภาระหนักมากเลยนะคะจะเป็นแบบนั้นได้เช่นเดียวกันต่อมาค่ะเลขแปดเลขแปดเนี่ยเป็นราหูค่ะมันคือเป็นดาวลุ่มหลงมัวเมาที่เป็นอีก step นึงนะไม่ใช่แบบ step เดียวกับดาวศุกร์ก็คือมีความสีเทาอ่ะทำงานที่เกี่ยวกับอาบอบนวดคนเจ้าอารมณ์คนเมาหรืออะไรแนวๆเนี้ยก็เป็นราหูได้นะคะนอกจากนั้นยังพูดถึงสมาคมการรวมกันของคนหมู่มากเอาไว้ด้วยก็จะเป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันก็จะเป็นเลขแปดนะคะ ต่อมาค่ะเลขเก้าค่ะเลขสุดท้ายแล้วเนาะก็คือเกตค่ะเราจะเรียกว่าดาวเกตเนาะแต่จริงๆมันไม่ใช่ดาวนะคะก็จะพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่เฮ้ยเขามาคุ้มครองเราอ่ะเช่นถ้าเรามีเลขเก้าเยอะๆก็จะพูดว่ามีพระคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะหรือว่าถ้าแบบตัวเลขเราบวกกันได้เลขเก้าเยอะๆเนี่ยเราอาจเป็นคนที่ชื่นชอบอะไรทางศาสนาหรือว่าอะไรที่มัน spiritual ประมาณนึงนอกจากนั้นนะคะยังพูดว่าเลขเก้ายังสัมพันธ์กับโรงพยาบาลจิตเวชทารกหรือว่าวัดวาอารามด้วยโอเคอันนี้คือตัวเลขที่พิมพ์พูดออกไปมันก็จะมีศูนย์ถึงเก้านะคะทีนี้มันก็จะมีตัวเลขที่มันจับคู่กันหรือว่ามาอยู่ติดกันแล้วมันก็จะโอเคแล้วก็มันก็อยู่ติดกันแล้วก็ไม่โอเคได้เช่นเดียวกันนะคะพวกที่อยู่ติดกันแล้วโอเคที่เขาเรียกว่าคู่มิตรเนาะก็จะมีหนึ่งกับห้านะคะหนึ่งกับห้าเนี่ยจะเป็นเลขที่แบบแปลว่าผู้ใหญ่ค่อนข้างรักใคร่เอ็นดูอะไรประมาณนี้นะคะเป็นเลขที่มีทั้งเกียรตินะคะที่ไม่ใช่เป็นเกียรติที่เป็นดอเด็กนึกออกป่ะเป็นแบบเกียรติและศักดิ์ศรีบวกกับผู้ใหญ่มารักนะคะแล้วก็จะมีห้าหกนะคะห้าหกนี้ก็จะเป็นเลขที่ค่อนข้างโอเคเป็นเลขที่มีความร่ำรวยได้ขยับขยายการงานหรือการเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้ถ้าพิมพ์จะใช้นะพิมพ์จะต้องระมัดระวังเลขห้ากับเลขหกมากเลยเพราะว่าเลขห้าแปลว่าขยายได้ด้วยเลขหกเนี่ยแปลว่าของกินได้ด้วยนะคะก็ถ้าใช้เลขนี้หรือว่ามีเลขนี้อยู่ในชีวิตประจำวันบ่อยในชื่อในบ้านเนี่ยทำให้เราสัมพันธ์กับเรื่องเกี่ยวกับการกินชอบกินอาหารอร่อยชอบของ luxury หรืออะไรแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะส่วนเลขคู่ศัตรูนะคะก็จะมีพวกเลขหนึ่งสามอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นเลขคู่ศัตรูนะคะก็เป็นเลขอุบัติเหตุเลขสองห้านะคะก็จะเป็นคู่ศัตรูได้บางสกูก็จะบอกว่าสองห้าดีนะคะแต่ว่าบางสกูก็จะบอกว่าสองห้าไม่ค่อยดีได้เช่นเดียวกันนะคะมันเหมือนแบบว่าอีหลักอีเหลื่อเหมือนกันนะว่าเลขนี้ดีกับใครแต่จริงๆมันดีกับบางเพศเท่านั้นนะคะแล้วก็เลขหกเจ็ดนะคะเป็นเลขที่ไม่ดีนะคะเลขหกเป็นเลขเกี่ยวกับความรักการเงินใช่ไหมเลขเจ็ดเนี่ยเป็นเลขเกี่ยวกับความทุกข์เวลามาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะแปลว่าเฮ้ยโดนจำกัดกรอบเกี่ยวกับความรักอะไรประมาณนั้นนะคะ เลขสี่กับเลขแปดอยู่ด้วยกันนะคะเป็นคู่ศัตรูกันก็ไม่ดีเช่นเดียวกันต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับเฮ้ยมีคนมาพูดเรื่องไม่จริงเกิดขึ้นนะคะอะไรที่มันเกี่ยวกับการโฆษณาเกินจริงอะไรเลขนี้มันก็จะเกี่ยวข้องได้เช่นเดียวกันระวังเรื่องปากเสียงการทะเลาะการพูดคุยอะไรมันจะไม่ได้เป็นผลแบบที่เราต้องการแล้วมันก็จะขยายความไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะเลขสี่กับเลขแปดต่อมาค่ะเลขคู่สมพลนะคะคือมันไม่ได้ดีแล้วมันก็ไม่ได้แย่แต่ว่ามันเป็นเลขที่เอ้ยต้องเหนื่อยอะทุกคนแบบต้องขยันต้องแหกต้องต่อสู้เพื่อที่จะได้มานะคะก็จะเป็นเลขสองแปดเลขสามห้าเลขหนึ่งหกแล้วก็เลขเจ็ดสี่นะคะ อ่ะอันนี้ก็คือเป็นคู่ที่แฮกๆเหนื่อยๆอันนี้เป็นเลขที่ถ้าในทางโหราศาสตร์หรือว่าคนเรียนด้านนี้ก็คือต้องจำนะว่าคู่เลขพวกนี้มันถูกกันไม่ถูกกันยังไงแล้วมันมีความหมายลักษณะแบบไหนเวลาที่เราเอาตัวเลขพวกนี้ไปใช้ก็อาจจะต้องเอา keyword ที่พิมพ์พูดไปก่อนหน้านี้ไปผสมกันนะคะเพื่อให้ได้ key มาอะไรเงี้ยยกตัวอย่างเช่นนะล่าสุดเลยพิมพ์ไปเปิดบัญชีมาค่ะทุกคนที่ธนาคารหนึ่งนะคะแล้วทีเนี้ยพิมพ์อ่ะก็เอาตัวเลขอ่ะของเลขบัญชีเนี้ยมาดูแล้วปรากฏว่าสองตัวสุดท้ายอ่ะมันลงท้ายด้วยเจ็ดสองอ่ะทุกคนพิมพ์เซ็งมากเลยนะพิมพ์อาจจะไม่ได้ใช้บัญชีนี้ต่อไปเพราะว่าเลขเนี้ยมันไม่ดีอ่ะเลขเจ็ดอ่ะมันเป็นเลขที่มันเกี่ยวกับความทุกข์ใช่ไหมการพัดพรากหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนเลขสองมันเกี่ยวกับความไม่แน่นอนเอ่ยหรือว่าความเป็นสาวความเป็นแม่อะไรเงี้ยเวลามาอยู่ด้วยกันเลขสองเลขเนี้ยก็จะทำให้เราอาจจะมีความทุกข์เกี่ยวกับผู้หญิงความทุกข์เกี่ยวกับอะไรที่มันความอ่อนหวานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าความเป็นแม่นะคะหรือว่ามันเป็นเลขที่เกี่ยวกับคู่พัดพลากได้ด้วยนะทุกคนนอกจากนั้นนะการเป็นหนี้เป็นสินอะไรอย่างเงี้ยเลขเจ็ดสองจะ cover อันนี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขเจ็ดสองก็จะเป็นเลขที่พิมพ์แบบว่าไม่เลือกที่จะใช้เลยแล้วก็แบบว่าไม่อยู่ใกล้ๆนะเพื่อนแม่พิมพ์อาจจะชอบใช้เลขศูนย์เจ็ดสองค่ะเพราะว่ามันเหมือนเป็นเลขที่ฮิตกันในหมู่กลุ่มเพื่อนพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าสิบคนนะคะจะลงท้ายโทรศัพท์ด้วยศูนย์เจ็ดสองรถก็จะศูนย์เจ็ดสองอะไรประมาณนี้นะคะเวลาที่แบบเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นน่ะเราจะต้องเหมือนเอาสติกเกอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเลขที่มันสามารถเข้าทั้งเลขฝั่งซ้ายแล้วก็เลขฝั่งขวาไปติดไว้ตรงกลางเพื่อที่จะแก้เคล็ดว่ามันมีเลขอื่นๆอ่ะมาคั่นกลางแล้วนะเจ็ดกับสองมันไม่ได้ติดกันอะไรประมาณนี้นะในทางหมอดูเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีนี้ในการแก้เคล็ดกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือตัวอย่างที่พิมพ์ยกให้ดูลองอีกสักตัวอย่างนะคะเรามาผสมเลขกันดูถ้าเราไปร้านอาหารหรือว่าเราไปได้บัตรคิวนะคะซึ่งหมายเลขของตัวเลขที่เราได้มาเราจะเป็นเลขสามกับเลขหกนะคะได้สามสิบหกมาเลขสามมาเกี่ยวกับอุบัติเหตุความแหกชายวัยกลางคนได้ส่วนเลขหกเนี่ยก็จะเป็นเลขเกี่ยวกับกิเลสความลุ่มหลงเรื่องกรรมกามเอ่ยหรือว่าจะเป็นเรื่องศิลปะการเงินเอ่ยแต่ว่าเลขสามกับเลขหกเนี่ยเขาอยู่ในแคตตากรีดาวคู่มิตรกันดาวที่มันโอเคกันอ่ะมันก็จะส่งผลในแง่ดีเนาะทำให้วันนี้อาจจะมีคนมาจีบเราได้นะคะหรือว่ามีคนเอาเงินมาให้เราได้พอบวกกันได้เลขเก้าเนี่ยมันก็จะเป็นเลขที่ค่อนข้างโอเคอยู่ก็จะพูดว่าเป็นดาวที่เกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือว่าจะได้เจอกับคนที่มีอายุมากกว่าคนแก่หรืออะไรเงี้ยหรือว่าเราได้ไปวัดวาอารามอะไรลักษณะแบบนั้นอย่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะเวลาเราจะดูดวงรายวันหรือว่าดูว่าเอ้ยชีวิตเราดีไหมวันนี้ด้วยการกดบัตรคิวนะแล้วก็เอาสองตัว ตัวเลขที่ติดกันมาดูด้วยกันแล้วก็บวกกันให้ได้เลขตัวสุดท้ายแล้วก็เอามาเทียบเคียงความหมายกันอีกทีเนาะก็ตัวเลขที่พิมพ์บอกเนี่ยไม่ได้เอาไปใช้กับบัตรคิวได้อย่างเดียวมันยังใช้ได้ทั้งในทางชื่อนะก็คือถอดรหัสจากตัวอักษรเราออกมาเป็นตัวเลขแล้วก็เอามาบวกกันจนเป็นเลขสุดท้ายหรือมาใช้กับเบอร์โทรศัพท์ได้โดยเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันก็ไม่ควรจะมีพวกเลขสิบสามเลขยี่สิบเจ็ดเลขหกสิบเจ็ดเลขสี่สิบแปดซึ่งมันเป็นเลขแรงๆที่ไม่ดีเลยนะคะบวกกันยังไงก็ไม่ดีนะคะเอาไปใส่ไว้ตรงไหนอะตัวเลขพวกนี้มันก็ไม่ดีนะคะส่วนที่พิมพ์เพิ่มให้อีกสองคู่พิมพ์มองว่ามันไม่โอเคเหมือนกันก็คือสามสิบนะคะแล้วก็สามสิบเจ็ดอันนี้เวลาแบบเจอมันก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็อย่าใช้เลยแล้วกันนะคะถ้าพวกนี้โผล่มาในพวกเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพิมพ์แนะนำว่าอย่าใช้นะคะถ้าอยู่ในบ้านเลขที่เนี่ยก็อาจจะไม่ดีต้องไปหาตัวเลขอื่นที่มันสามารถเข้าได้ทั้งตัวเลขฝั่งซ้ายและตัวเลขฝั่งขวาซึ่งบางทีนะมันจะไม่เจอทุกคนมันจะต้องมีสองตัวเลขด้วยกันยกตัวอย่างเช่นถ้าสามกับเจ็ดอะเลขที่มันสามารถเข้าได้กับทั้งสามและเจ็ดอะมันยากมากมันจะต้องเอาเลขสองที่เข้ากับสามได้แล้วเอาเลขแปดที่เข้ากับสองได้และแปดที่เข้ากับเจ็ดได้อะมาวางไว้ตรงกลางอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือทริคเวลาหมอดูแบบว่าเฮ้ยแก้เคล็ดยังไงได้บ้างคะเขาก็จะต้องไปหาวิธีมาว่าเอ้ยทำยังไงมันถึงทำได้อะไรลักษณะแบบนั้นอันนี้คือวิธีการในการดูดวงเบอร์โทรศัพท์ในการดูชื่อนะคะหรือว่าไปกดบัตรคิวแล้วก็ได้เลขวันนั้นเป็นเลขอะไรนะคะหรือว่าเป็นเลขที่อยู่บนแท็กซี่เนาะจริงๆแล้วเรื่องของตัวเลขนะมันมีเยอะมากในจักรวาลนี้นะคะแล้วก็เราอาจจะมาคุยเรื่องนี้กันใหม่เนาะจริงๆมันมีเรื่องตัวเลขนะคะที่เป็นเลขบวกของชื่อของเรากับเลขที่อยู่อาศัยนะคะถ้ามันเป็นเลขที่ไม่เข้ากันเนี่ยเวลาเราไปอยู่ที่นั่นเนี่ยเราก็จะไม่มีพลังไม่มีอำนาจไม่มีความสุขเลยในการไปอยู่ที่นั่นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะยกตัวอย่างเช่นชื่อเก่าของพิมพ์อะค่ะบวกบวกกันสมมติว่าได้เลขห้าใช่ไหมคะแล้วบ้านของพิมพ์อะมันมีเลขแปดเยอะไปอยู่แล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากอยู่สักเท่าไหร่ลักษณะแบบนั้นมันก็มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อของเราเบอร์โทรศัพท์ที่เราบวกได้นะคะแล้วบ้านเลขที่ที่เราอยู่นะคะหรือว่ารถที่เราใช้เนี่ยเมื่อเราเอามาแมทช์กันอะถ้ามันไม่สัมพันธ์หรือว่าไปทางเดียวกันอะโหเราจะไม่มีกระจิตกระใจหรือไม่ชอบที่จะใช้มันเลยซึ่งหลายคนบอกว่าเฮ้ยเพ้อเจ้อหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะแต่บอกเลยว่าไอ้เลขที่มันสุ่มๆมาในชีวิตเราอะแล้วมันเกิดขึ้นอะมันคล้ายๆกับแบบไพ่ยิปซีเลยทุกคนเหมือนหยิบออกมาได้ไพ่ใบเนี้ยแล้วเล่าแบบเนี้ยตัวเลขที่มันเข้ามาอยู่ในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นชื่อโทรศัพท์หรือว่าบ้านเลขที่อะมันก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าถ้าสัปดาห์ไหนไม่มีดาวย้ายเนี่ยเดี๋ยวพิมจะมาเล่าเรื่องสนุกๆแบบนี้ให้ฟังอีกทีสำหรับสัปดาห์หน้านะคะจะมีดาวย้ายแล้วก็ย้ายด้วยกันอ่ะพร้อมกันเลยนะสองดวงซึ่งเป็นดาวที่ไม่ดีเลยนะที่ย้ายอ่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะคะสำหรับวันนี้นะพิมพ์ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ